ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หารือเตรียมความพร้อมดูแลประชาชนให้ปลอดภัยในเทศกาลส่งความสุขช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หารือเตรียมความพร้อมดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหัวหน้าส่วนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ตำรวจและหน่วยงานภาคีเครือข่ายเข้าร่วมหารือ ที่ห้องประชุมอยุธยาชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งนี้ได้รับทราบหัวข้อในการรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ และแผนการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งแบ่งออกเป็นสองช่วงประกอบด้วย ช่วงการรณรงค์และประชาสัมพันธ์ ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา และช่วงการดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้กำหนดการดำเนินการในช่วงก่อนควบคุมเข้มข้นนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงควบคุมเข้มข้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และช่วงหลังควบคุมเข้มข้นในวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งแนวทางการขับเคลื่อนและการติดตามการประเมินผลการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในระดับพื้นที่ เพื่อใช้เป็นแนวทางดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เป็นรูปธรรม ภายใต้มาตรการด้านการบริหารจัดการ มาตรการลดปัญหาเสี่ยงด้านคน เช่น การบังคับใช้กฎหมาย มาตรการการลดปัจจัยเสี่ยงด้านพาหนะ มาตรการการลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสิ่งแวดล้อม และมาตรการด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุเป็นต้นค่ะ